สวัสดีค่ะ จากช่อง Poona USA Channel ค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ก็มาเจอปูนาค่ะห่างหายไป ไม่ได้มานั่งเมาท์มอยกันหน้าจออย่างนี้นะคะ หลายวันนะคะ เพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาจ้ะพี่น้องจ๋าก็วันนี้นะคะปูนาก็ มาทักมาทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ปูนานะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามนะคะ แล้วก็กด คอมเมนต์มาแล้วก็ กดไลค์ให้ปูนาเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ปูนามีเรื่องอะไรจะมา เม้ามอยสู่กันฟังนะคะ ก็ก่อนจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ คนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณอีหลีพี่น้อง ขอบคุณจากใจจริงที่เป็นกำลังใจให้ปูนาตลอดมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้ปูนาจะมีเรื่องอะไรมาเม้ามอย สำหรับวันนี้นะคะ ปูนาก็จะมีนะคะเรื่องมา เตือนนะคะสำหรับคนที่นะคะก่อนที่จะย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ คือเล่าจากประสบการณ์นะคะ ตรงจากตัวเองที่คลุกคลีนะคะที่ ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกานะคะมา 15 ปีนะคะ ก็อยากจะมานะคะ มาเตือนนะคะ ก่อนที่นะคะจะมาใช้ชีวิตในอเมริกานะคะ หรือว่า คนที่จะย้ายมานะคะ ย้ายประเทศนะคะ มาอยู่อเมริกานี่นะคะ มาฟังนะคะ ควรทำอย่างไรนะคะ สำหรับนะคะ ถ้าใครที่จะมานะคะมาอยู่อเมริกานี่ต้องศึกษาก่อนนะคะ คือ มันจะมีคำเตือนนะคะ ว่าควรปฏิบัติตัวยังไงนะคะ คืออย่าทำผิดกฎหมายเลยนะคะ คือเข้าออกนะคะ เข้าตามตรอกออกตาม ประตูนะคะทำอะไรอะไรตรงไปตรงมาดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเห็นเพื่อนคุณทำผิดกฎหมาย แล้วเขาก็ยังอยู่ดีกินดีอยู่นะ แล้วก็คือ เราก็โตๆกันแล้วนะคะ ต้องตัดสินเองใจเองว่านะคะ เปิดใจและเปิดสมอง คือคนไทย 90% คิดว่าอเมริกานะคะ คือคิดว่ามาอเมริกาแล้วจะโดด คือจะกระโดดมาตายเอาดาบหน้านะคะ หรือว่าต้องแต่งงานอย่างเดียว เพราะน่าจะเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดนะคะ จะพูดให้มันก็จริงนะคะ คือจะพูดไปมันก็จริงนะคะ แต่มันก็มีทางอื่นคือ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงวีซ่าได้นะคะ หรือว่าเรียนต่อนะคะ หรือเรียนต่อแล้วได้ work permit หรือว่าเปลี่ยนเป็นวีซ่านักลงทุนนะคะ หรือเจอเจ้านายดีนะคะ เขาก็สมัคร work permit ให้นะคะ หรือว่าบางคนสมัคร green card ให้เลยนะคะ ถ้าได้เจ้านายดีๆ อะไรอย่างนี้นะคะ บางคนยอมแต่งงานด้วยเพราะความรักหรือความสงสารนะคะ ประเด็นก็คือให้ดูทุก option นะคะ แล้วก็ข้อมูลนี่เนี่ยให้เยอะก่อนตัดสินใจนะคะ คือจะแต่งงานกับใครนี้นะคะ คือหมายถึงว่าจะมาอเมริกานี่คุณต้องทำอะไรให้ถูกต้องนะคะ คือเข้าตามตรอกและออกตามประตูนะคะ อันนี้นะคะคือ อยากจะเตือนนะคะ คือแบบว่าถ้าใครคิดจะเดินทางมานี่นะคะ ให้ดูทุก option นะคะ แล้วก็หาข้อมูลให้เยอะก่อนนะคะ ที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็เรื่องภาษานี่สำคัญนะคะสำคัญที่สุดเลยคือถ้ามาอยู่อเมริกานี่นะคะ คือห้ามดูหนังไทย ฟังเพลงไทย อ่านไทย คือทุกอย่างให้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้คือ เจอมาอยู่อเมริกาแต่ภาษาไม่แข็งแรงนี่โอ้ยมันยากนะพี่น้อง มาอยู่อเมริกานี่ภาษาบ่ได้นี่มันยากพี่น้อง ไปทำงานที่ไหนก็โดนเขาข่มเหงนะพี่น้อง งานดีๆนี่ไอ้พวกเพื่อนบ้านที่มันพูดภาษาอังกฤษได้มันเอาไปกินหมด ไอ้งานต่ำๆทำความสะอาดเช็ดถูเช็ดส้วมนี่พี่ไทยเอาไปกินหมด อันนี้นี่เรื่องภาษานี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าการ ใช้ภาษาอังกฤษนี่มันจำเป็นเราต้องไปหาหมอเราต้องใช้ภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าเราไปติดต่อราชการเราไปทำอะไรเราต้องใช้ภาษาอังกฤษต้องอ่านออกเขียนได้นะคะ เราต้องสำคัญมากนะคะ ภาษานี่สำคัญมากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้คือเจอมาเยอะมาอยู่อเมริกา แต่ภาษาไม่แข็งแรงเลยนะคะ เราต้องถีบตัวเองขึ้นมาต้องขยันกว่าคนอื่นและอึดกว่าคนอื่น 3-4 เท่านะคะ รับประกันประเทศอเมริกาให้โอกาสเราทุกคนนะคะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยคือเงินอยู่ในอากาศนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถไขว่คว้าได้หรือเปล่า คืออเมริกาเขาเปิดโอกาสให้คนทุกชาติทุกภาษาเข้ามาอยู่นะคะ แต่คุณต้องมาอยู่ให้ถูกกฎหมายและขยันทำมาหากิน เพราะมันเป็นประเทศที่อิสระเสรี คุณสามารถมาทำงานและกลายเป็นเศรษฐีได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มี ข้อบังคับว่าคุณต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าคุณมาอยู่อเมริกาแล้วคุณขยันคุณมีโอกาสรวยนะคะ มันอยู่ที่มันเป็นชีวิตที่อิสระนะคะ เขาไม่ได้บังคับคุณ ถ้าคุณขยัน คุณรู้จักไขว่คว้า คุณก็สามารถเป็นเศรษฐีได้นะคะ เพราะว่าประเทศอเมริกาเขาให้โอกาสคนนะคะ แล้วก็เรื่องที่3นักมาอเมริกานี่นะคะ แล้วมากระโดดวีซ่าเป็นโรบินฮูดอันนี้ไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้า ใครนะคะเคารพการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่บางคนโดดวีซ่าก็ดีได้ดีไป แต่ถ้าโชคร้ายก็โดนนายจ้างกดขี่ข่มเหงนะคะ โดนลวนลามนายจ้างขู่ว่าจะจ้างให้คนมาจับบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โดนยื่นพาสปอร์ตบ้าง เงินที่ได้ตอนคุณโดดวีซ่าก็ไม่เท่ากับเงินที่คนอื่นเขาโดนกดค่าแรงนะคะ คุณต้อง ลองหลับตานึกถึงนะคะ คนต่างด้าวที่มาทำงานแลกเงิน ที่เมืองไทยดู ที่เขาต้องอยู่หลบๆซ่อนๆนะคะ คือเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเรามาอเมริกาอย่างผิดกฎหมายนะคะ สถานภาพจะเป็นยังไงก็ดูคนที่เข้ามาเมืองไทยแล้วหลบซ่อนๆต้องถามตัวเราเองว่าเรารับได้ไหม ถ้าเรารับได้ก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างนะคะ ถ้ามี work permit หรือว่า green card หรือ Robin Hood คุณควรทำงานที่ใช้ภาษาเยอะๆนะคะ ในการพัฒนาตัวเองนะคะ คือตัวอย่างที่ปูนามาอยู่อเมริกาใหม่ๆนะคะ รู้จักคนไทยนะคะ ทำงานนะคะ รู้จักคนไทยมาอยู่ก่อนนะคะ บางคนนะคะ บางคน คนไทยที่มาอยู่ก่อน ภาษาอังกฤษแทบไม่ได้เลยนะคะ อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ ดีเขาเรียกอะไรอ่ะ เรามาอยู่ที่นี่นะคะ เรามีโอกาสเราน่าจะไปเรียนภาษานะคะ เพราะว่าการไปเรียนภาษาบางทีนะคะ เขาสอนให้ฟรีนะคะ ตอนปูนามาอยู่ใหม่ๆ ก็ไปเรียนฟรีนะคะ ฉะนั้นเมื่อคุณมีโอกาสก็ต้องไปเรียนนะคะ อย่าไปพลาดโอกาสไปนะคะ ประมาณ 70% ของประเทศมหาอำนาจ อเมริกานะ ที่เขาพร้อมที่จะมอบให้กับพลเมืองของอเมริกาที่อ่านออก เขียนได้และสื่อสารได้อย่างดี ต้องขยัน 3-4 เท่านะคะ คุณต้องทำได้แน่นะคะ อย่าลืมนะคะ มาอยู่อเมริกาเนี่ยภาษานี่นะคะ การทำงานนี่มันต้องใช้ภาษานะคะ เรามีโอกาสนะคะ อย่าไปขี้เกียจเราต้องเรียนนะคะ เพราะว่าภาษานี่มันจะทำให้เรานะคะ มีการพัฒนาแล้วก็มีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดีขึ้นนะ อีกอย่างนะคะ ควรดูแลสุขภาพนะคะ ทางกายนะคะ ดูแลประกันสุขภาพว่ารัฐบาลจะให้สิทธิ์อะไรบ้างนะคะ แต่ละรัฐนี้จะไม่เหมือนกันนะคะค่ารักษาพยาบาลนะคะ ที่อเมริกาโหดมากจะบอกให้นะคะ เรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากนะต้องหมั่นดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าการรักษาพยาบาลนี่ หรือว่าเวลาเราเจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยเราจะไปหาหมอทีกว่า เราจะรักษาได้นะหมอเนี่ยต้องส่งไปหาหมอคนแรกคนที่สองคนที่สามที่สี่ คุณต้องตรวจนะคะตรวจตามขั้นตอนนะคะกว่าจะรักษาได้บางทีเนี่ยอาการบางทีคนนะคะ ป่วยนะคะ มีอาการป่วยนะคะต้องโทรนัดหมอกว่าจะได้หมอต้องรอเป็นเดือนบางคนถึงกับตายไปเลยบางคนก็หายไปปกติหายไปเป็นปกติไปเลยเพราะว่าการพบแพทย์นี้มันต้องใช้เวลานะคะคือเวลาปวดหรือเป็นอะไรไปนี่กว่าคุณจะได้นะคะตรวจหมอตรวจจนรักษานะคะโรคคุณต้องไปหาหมอคนแรกเขาจะส่งไปหาหมอคนที่สองคนจะส่งหมอเขาจะเวลาไปตรวจนะคะเดี๋ยวเจอตรงโน้นก็ไปอีกหมอ เอาตรวจกับหมอคนนี้เจออีกอย่างโรคอีกอย่างก็ไปหาอีกหมอมันอยู่อย่างนี้นะคะเรื่องสุขภาพนี้สำคัญนะคะและที่สำคัญนะคะค่ารักษาพยาบาลนี้แพงมากนะคะที่อเมริกาฉะนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจเดินมาทางมาอเมริกาหรือมาอาศัยอเมริกาคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สำคัญมากนะคะแล้วก็ อีกอย่างนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะอเมริกานี่มีบ่อนการพนันเยอะมากนะคะถ้าคุณคิดนะถ้าคุณคิดการพนันมีเท่าไหร่คุณก็จะหมดนะคะถ้าคุณติดการพนันนะคะคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็จะหมดนะคะ เวลาชีวิตคุณมีค่านะคะต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะคะอย่านะคะ อย่าไปหลงไหลกับนะคะการพนันนะคะโดยเฉพาะลาสเวกัสนี่นะคะถ้าใครอยู่ลาสเวกัสนี่จะรู้ปูนาเวลาไปลาสเวกัสนี่โหต้องอดใจหรือว่าบ่อนการพนันนะคะหลายๆรัฐนี่เขาก็จะมีนะคะต้องนะคะพยายามนะคะ พยายามนะคะใช้ชีวิตอย่างมีค่านะคะแล้วก็ใช้สอยอย่างประหยัดนะเพราะว่าค่าครองชีพที่นี่มันแพงนะคะภาษีก็แพง อะไรทุกอย่างแพงนะคะเราต้องประหยัดนะคะแล้วก็ มาอเมริกาควรทำงานเก็บเงินสัก 20-50% ของเงินเดือนนะคะถ้าทำได้จะดีต่อคุณเองนะคะและคนที่คุณรักนะคะคือคุณทำเพื่ออนาคตของคุณเองและครอบครัวนะคะเพราะว่า หลายคนที่มาอเมริกาเรียกว่าเป็นแสนเป็นล้านไม่มีเงินเก็บไม่มีบ้านอยู่นะคะจะบอกให้นะคะ บอกเลยเงินรัฐบาลที่ให้คุณที่คุณใส่ไปตอนคุณทำงานมันไม่พอสำหรับค่าครองชีพที่อเมริกานะคะสรุปก็คือต้องเก็บเงินนะคะอย่าหลงระเริงกับแสงสีกินเที่ยวใช้ของแบรนด์เนมนะคะจนทำลายความมั่นคงของการ อนาคตนะคะการใช้เงินของคุณนะคะไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นเขาซื้อกระเป๋าแพงๆซื้อรถแพงๆนะคะอะไรที่เครื่องสำอางแพงๆอะไรที่แพงๆก็ไปซื้อกับเขาใน เราไม่ดูฐานะตัวเองว่าเราพร้อมหรือยังนะคะไม่ว่าเห็นคนอื่นไปก็ไปตามนำเขาไม่ใช่ว่าเห็นไอ้ เขาเรียกคนอื่นทำอย่างโน้นเราก็ต้องไปทำอย่างเขาอันนี้ไม่ได้นะคะเราต้องดูสถานการณ์ความมั่นคงนะคะ การเงินนะคะเพราะว่า อนาคตคนเราไม่แน่นอนนะคะฉะนั้นการเก็บเงินนะคะเป็นอะไรที่สำคัญนะคะมาอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็ คุณมาอยู่ประเทศอเมริกาเนี่ยคุณต้องเข้าใจระบบกฎหมายนะคะ ระบบกฎเกณฑ์ของประเทศนี้นะคะว่าการทำงานหรือประกอบธุรกิจอะไรนะคะเสียภาษีนะคะน้อยที่สุดรัฐบาลมี benefit ให้นะคะและอะไรให้เราบ้างสิทธิเราคืออะไรบ้างรู้จักนะคะสถานกงสุลสถานทูตไทยไว้คือมองเสียว่ามาใช้ชีวิตในอเมริกาเหมือนคุณกำลังเล่นเกมนะคะถ้าคุณนะคะไม่เข้าใจกับกฎกติกาของเกมที่เล่น ว่าเล่นยังไงถึงจะชนะเล่นยังไงถึงจะแพ้แล้วคุณจะชนะเกมของชีวิตคุณได้อย่างไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่าครองชีพบอกเลยนะคะแต่ละรัฐนี่ไม่เหมือนกันนะคะค่าครองชีพนะคะโดยเฉพาะรัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่านิวยอร์กนะคะฮาวายนี่จะแพงสุดนะคะ อะไรที่แบบว่าค่าครองชีพนะคะ จะแพงนะปัจจุบันนะคะ คนนะคะส่วนมากนะคะก็จะพยายามนะคะย้ายจากเมืองใหญ่ๆนะคะโดยเฉพาะรัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่านิวยอร์กก็จะย้ายมาอยู่นะคะรัฐที่มีค่าครองชีพต่ำนะคะโดยเฉพาะนะคะรัฐฟลอริดาจะมีคนย้ายมาอยู่เยอะนะคะ เท็กซัสอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีคนมาอยู่เยอะนะคะเพราะว่า ค่าใช้จ่ายนะคะทุกวันนี้นะคะค่าครองชีพมันแพงมากนะคะ และนะคะถ้าคุณอยู่รัฐไหนนะคะก็ได้รายได้ระดับหนึ่งนะคะและค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งถ้าคุณได้รายได้น้อยในรัฐนั้นนะคะแต่ราคาบ้านราคาน้ำมันราคาของต่างๆก็ถูกลงด้วยนะคะคุณควรทำการบ้านนะคะด้วยสภาพภูมิอากาศและสภาพสังคมในรัฐนั้นๆเป็นอย่างไรนะคะเลือกให้เหมาะสมกับคุณนะคะถ้าหากนะคะ ถ้าถามปูนานะสำหรับคนไทยนะคะ คือ ถ้าอยากจะอยู่แบบว่า อยากจะไปเลือกอยู่แบบว่าอาหารการกินพร้อมนี่คือเลือกที่แคลิฟอร์เนียนะคะคือไม่อดเพราะแคลิฟอร์เนียมันมีคนไทยอยู่เยอะนะคะ แต่ถ้า แล้วก็ปลูกอะไรก็ขึ้นมีหลายชนิดนะคะมีคนเอเชียนะคะเยอะใช้เวลานะคะจากการทำงานมาปลูกพงปลูกผักนะคะแล้วก็โอกาสนะคะมีโอกาสก้าวหน้านะมากนะคะ คือ รัฐฟลอริดาอีกอย่างนะคะ สามารถปลูกพงปลูกผักกินได้นะคะก็แต่สำหรับรัฐที่มีอากาศหนาวๆเช่น อาจจะเป็นพวกมิชิแกนนะคะ รัฐนิวยอร์กหรือว่ารัฐอะไรที่อยู่ทางเหนือเอาไอโฮยูทออะไรหนาวๆนี่ก็บางคนนะคะก็จะหาอาหารไทยรับประทานยากนะคะ แต่สำหรับรัฐคล้ายๆกับเท็กซัสแคลิฟอร์เนียหรือว่าฟลอริดาหรือว่ารัฐที่โซนร้อนอลาบามาหรือว่ามิสซิสซิปปีอะไรนี้ที่อากาศร้อนหน่อยนี่คนเอเชียที่มาอยู่ก็จะมีการปลูกผักกิน อันนี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะก็ต้องเรียนรู้นะคะว่า ค่าครองชีพแต่ละรัฐนี่ รัฐไหนที่เราไปอยู่เราต้องศึกษานะคะ แล้วก็นะคะเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลิ่นกุหลาบนะคะ ในอเมริกานะคะ มาใหม่ๆเนี่ยนะคะ ถ้าบ้านไม่รวยอย่าโลกสวยนะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้และจะค่อยๆดีขึ้นตามกาลเวลาของมันนะคะ สมัยก่อนปูนามาทำงานมาอเมริกาใหม่ๆนะคะ เราก็มาเรียนรู้แต่บังเอิญโชคดีนะคะ แฟนเขามีอะไรทุกอย่างให้พร้อมนะคะ ปูนาก็เลยไม่ต้องมา ลำบากมาก เพราะว่าสามีเขา มีทุกอย่างให้พร้อมปูนาก็เพียงแต่ย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วก็มาศึกษา เรียนภาษาเพิ่มเติมแล้วก็ออกไปทำงานเพื่อพบปะ กับสังคมโลกภายนอก เราจะได้เรียนรู้ว่าสังคมภายนอกเราสามารถจะอยู่กับเขาได้ไงต่อสู้กับโลกภายนอกได้ไง เราจะ เรียนรู้นะคะ สังคมวัฒนธรรมเขายังไง เพราะว่าถ้าปูนามาอยู่บ้านเฉยๆปูนาจะไม่รู้อะไรเลย ปูนาเลยตัดสินใจนะคะ ไป ใช้นะคะ ชีวิตต่อสู้กับโลกภายนอกนะคือการออกไปทำงานนะคะ เพื่อจะได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่นะคะสำหรับนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณจะเดินทางมาเราต้องศึกษาก่อนนะคะว่า คุณจะมาอยู่รัฐไหนนะคะ ถ้าคุณจะมาอยู่รัฐฟลอริดาคุณก็ต้องศึกษารัฐฟลอริดา ถ้าคุณจะมาอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียคุณต้องศึกษารัฐเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับค่าครองชีพอะไรทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานคุณต้องศึกษานะคะ โอกาสนะคะ คือยังไงอ่ะ คือบางครั้งชีวิตคนเราไม่ได้มีโอกาส ทุกๆคนนะคะ ฉะนั้นนะคะ การที่จะทำให้ชีวิตนะคะ ดีที่สุดนะคะ เมื่อได้โอกาสนั้นนะคะ มาก็คุณต้องนะคะ ทำงานหนักนะคะ อย่าขี้เกียจนะคะ คือยังไงอ่ะ มาอยู่อเมริกาต้องทำงานหนักนะ หนักต้องหาเงินค่าเช่าห้อง เพราะว่าไหนต้องหาเงินค่าเช่าห้อง หาเงินค่าเช่าบ้าน หรือว่าบางคนมาได้สามียังไม่พร้อมนะคะ เราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ การมาอยู่เมืองนอกนะคะ อะไรอะไรเราก็ต้อง สู้เราก็ต้องทน เพราะว่าทุกคนนะคะมาอยู่เมืองนอกไม่ได้ชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ มันก็ต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ นอกจากคนที่เขามีแต่งงานกับสามีที่เขามีฐานะพร้อมให้เรานะคะ ฉะนั้นนะคะถึงจะ อยากจะบอกนะคะ ประสบการณ์ตรงนะคะ จากคนที่รุ่นพี่นะคะ ที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ศึกษานะคะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปูนาก็นะคะ ฝาก เป็นกำลังใจให้ป้าปูนาด้วยค่ะ เดี๋ยวมีคลิปอย่างดีๆป้าปูนาก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า